มาถึงสำนักสงฆ์บ้านโพนแพงยามเช้าๆนะคะทุกคน และตอนนี้ก็คือว่ามีพระที่มาจากกรุงเทพนะคะ ที่ว่าธุดงค์มาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เพิ่นอยู่ข้างหลังกุฏิของหลวงตานะคะ แม่ออกเอิ้นมาข้างในนี่เพิ่นก็บ่มานะคะ
ข้างหลังนะไป
ก็เลยตกลงกันว่าสิไปหาพระอาจารย์ อยู่ข้างหลังกุฏินี่นะคะ เพื่อสอบถามว่า เป็นจังใดมาจังใดนะคะเพิ่นคือบ่มาร่วมเอ่อวงเพื่อที่จะฉันข้าวตอนเช้าๆนะคะ
เนาะ
ฮะ
ใส่หมวก
เออ
แทนที่แทนที่เพิ่นใส่พรครับเพิ่นบ่ให้เลยนะ
บ่ บ่ไปเอามาแสงบ่ไป ให้เนี่ยมีวิธีแล้วบ่ล่ะไป ไป ไปหาพระ ไปหาพระอาจารย์เมื่อวานเนี่ยอยู่ไส
พระอาจารย์
นมัสการค่ะชันข้าวไหมคะ
มาทางไหนเจ้าค่ะ
จากกรุงเทพลง
เอาเหรอ
จ้ะ
เออมากี่วันแล้ว
เมื่อวานเนี่ย
มาเมื่อวานนี่เนาะ
กี่บาท
เอาบ่ชันข้าวบ่คะ
เข้าไปสั่นข้าวก่อนเจ้าค่ะ
สันแล้วจ้ะสันแล้ว
ชันตอนไหนคะ
สันแล้วบินบาตมาก็สันแล้ว
บิณฑบาตมาแล้วบ่คะ
จ้ะจ้ะ
บิณฑบาตที่ไหนคะ
ที่บ้านเลยบ้านเพียง
บ้านพนแพงเมื่อกี้เหรอ
อืม
มายังไงอะเจ้าค่ะ
อ๋อที่ลงมาโยม
เดินธุดงค์มาเรื่อยๆบ่
จ้ะจ้ะ
มาจากวัดใดเจ้าคะ
วัดเอ่อ สารดาน
สารดาม
จ้ะ
คือพระอาจารย์นี่สิปรากฏอยู่นี่หรือจังใดคะอยู่อยู่ข้างๆนี่บ่ตอนจังใดนี่
อ๋อ
คือ
นี่จะไปไปต่อเลยเดินเดินทางไปต่อเลย
อ๋อวันนี้จะเดินทางไปต่อใช่ไหมคะ ไปต่อที่ไหนเนาะค่ะ
ไปทางทางกุสุมานหน่อยโยม
ไปทางกุสุมาน
จ้ะ
อืมไปทางกุสุมานมานี่
ก็จะไปพันนาโยม
ว่าวันนี้จะไปพันนาใช่ไหมคะ
จ้ะ
ไกลอยู่
เดินทางยังไงคะ
อืมทุดงไปเรื่อยโยม
ค่ะ
จ้ะ
เอ่อพระอาจารย์คือว่าไม่เข้าไปหาข้างในอะค่ะ
อ๋อมันนี้คือตาแล้วบินบาตามาสิก็คือตาบอกตาแล้ว
คะบอกหลวงตาแล้วเหรอคะ
หูบ่ค่อยได้ยินนะ
จ้ะ
เมื่อคืนนี้ปักกลดอยู่ตรงนี้บ่คะหรือว่าตรงป่าช้าโน่นคะ
นี่แหละ
ตตรงไหนคะ
นี่
ตรงนี้เมื่อคืนนี่ฝนตกมัน
ฝันดีอยู่วะ
อืมผมก็ฝัน <laughs> ฝันยังบูทำไม
อืม
ยานว่าปักกดได้ยานว่าฝันดี
อ๋อค่ะ
ฝันยังบ่จักกันเลยโยม
เอ
อ๋อ
เที่ยวบ่เจ้าค่ะ
จ้าจ้า
มาองค์เดียวเพิ่นอ๋อเพิ่นก็คือนี่เอ่อเดินทางแบบไหนคะบัดนี้เอ่อเดินไปเรื่อยๆหรือว่ายังไงคะเดินไปเรื่อยๆเออเดิน
โยม เออ
ธุดงค์ไปเรื่อยๆโอ้ยังไม่ได้เข้าพรรษาก็เลยธุดงค์ไปเรื่อยๆก่อน
อ่า
แล้วเราคิดว่าจะ เอ่อไป ที่ไหนที่แบบจำพรรษาช่วงสามเดือนนะคะ
จำพรรษานี่ก็คือยังไม่แน่ใจอยู่หมด ถ้าเดินไปเรื่อยถ้า พอ
ทำบิมูดเอาเอาถ้าสั้นเลยทำบิมูด
ไม่ค่อยถวายเลยบอก
เออทำไมเลย เออเออ
ฮะ ยาย สมัครได้ถ้าพวกไป
ถ้าสั้นเจอ
อาถ้าเปิดบิณฑบาตวินไห้วินอยากหรือหะอ๋อเพิ่นไปบิณฑบาตเนาะ
เออวิ่งเลยนะเฮียเฮิมนะ ก็วิ่ง
เพิ่นเพิ่นฉันของเพิ่นแล้วเพิ่นว่า
ไป เพิ่นสั่นเจอ
เออ
เออ
วันนี้
เพิ่นเข้าไปสั่น
วันนี้เพิ่นก็
เรียบร้อยจ้ะแล้วเรียบร้อยแล้ว
จะเดินทางต่อ
จ้ะ
อ๋อ
อืม
ญาติโยมกะเห็นพระธุดงค์ก็เลยอยากมาจังหัน
อืม
ใช่ค่ะ ก็เลยอยากมาสอบถาม
เมื่อวานก็ไปร่วมร่วมกับหลวงตาเมื่อวานนี่
คะ
เมื่อวานก็ไปร่วมร่วมกับหลวงตาเมื่อวานนี่เช้าวานนี่
อ๋อ
อ๋อเช้าเมื่อวานบ่
อืม
พระอาจารย์อยู่แล้วทำไมต้องปิดหน้าตลอดคะ
คืออาตมาเป็นไอ้อะไร เขาเรียกปอดติดเชื้อ
หวัดติดเชื้อ
อ่าปอดติดเชื้อ
ปอดติดเชื้อ
อืม
อืมก็เลยปิดจมูก
คือหมอเขาเขาเขาห้ามเขาใส่แมสอ่ะ ว่าเชื้อเชื้อจะไปนั่นคนคนอื่นเขาไม่ใช่หมอ
อ๋อ หวัดติดเชื้อ
อ่า
อ๋อค่ะ เข้าใจแล้ว
ตอนนี้ ยังทันกินยาโรงพยาบาลอยู่ตอนนี้
อ๋อ กินยาโรงพยาบาลอยู่
อืม ประมาณ ห้าหกเดือนนะโยม
ประมาณห้าหกเดือนอ๋อถ้างั้น
อืม
อ่า
หนูก็
รักษาอยู่
อืม
สาธุนะคะ
รักษาอาการ
ขอ
อ่า
อยู่
ให้หายเร็วๆนะคะ
ขอให้หายเร็วๆด้วย
จ้าจ้า
พระอาจารย์เพิ่นกะเนาะ
เจ้าค่ะ
อืม
อันนี้คือหนูพอดีแม่ออกสองคนเนาะเพิ่นก็อยากให้อยากถามพระอาจารย์นะว่า
มาจาก
ที่มาที่ไปเป็นยังไงทำไมไม่เข้าไปหาหลวงตาอะไรเงี้ยค่ะ ที่อยู่ข้างในเนาะ
อ๋อคือเมื่อวานก็ไปเรื่องอะไรไงโยมโยมก็เห็นไหมอ่ะ
เออใช่อยู่แต่วันนี้เพิ่นก็
อืม
นิมนต์ไป <laughs> เพิ่นก็อยากให้นิมนต์ไปอีกสินะคะอ่าแต่ว่าถ้า
อ่า อ๋อบ่เป็นหยังจ้า
พระอาจารย์ไม่สะดวกก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเพราะว่าเฮาก็
จ้าเป็นยัง
อืม
สอบถามเนาะความที่
จ้า
ความสบายใจของ
อืมค่ะ
หลวงตาน้ำแล้วก็ชาวบ้านน้ำนะคะ ก็เลยมาสอบถามนะคะ
ครับครับ
เป็นสื่อให้นะคะ
จ้า
เนาะ
หลวงตาแกก็จะ
ก็
เมื่อกี้ก็จะเออห่อข้าวให้ด้วยนะอาตมาฉันแล้วเออ
เออ อ๋อค่ะ
เออคุยกับหลวงตาแล้วล่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือ
ไปบิณฑบาตก็ไปกับ กับหลวงตานี่แหละ
ค่ะ อันนี้ก็คือให้หายข้องใจว่าพระอาจารย์ที่มาใหม่นี่เป็นหยังเพิ่นจังแบบ
อ่าเดินไปบิณฑบาต อืม
ใส่แมสตลอดแล้วก็ ไม่ไม่ค่อยคุยอะไรประมาณนี้เนาะเราก็ สอบถามให้แล้วนะคะ
อันนี้คือหมอเขาแนะนำมาเออ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อืม
อ่า เราก็เข้าใจผิดบ้างเนาะเพราะว่าเราแบบ
อืม
เนาะพระต่างถิ่นเนี่ยตอนนี้เขากลัวนะคะ แบบชาวบ้าน
อ๋อ
อันนี้คือเรื่องจริงคือแบบว่าสมัยนี้เนาะค่ะ
อืม อืม
เราต้องยอมรับว่าพระดีก็มีพระไม่ดีก็มีนะคะ มีทุกรูปแบบนะคะ
อืม อืม
ก็เลย ชาวบ้านก็เลยระแวงบ้างค่ะหลวงตาท่านก็ระแวงเนาะ
อ๋อ
ประมาณนั้นนะคะ
แต่ผมยังหรอกอาตมาไม่มีไม่ไม่เคย
อ่า อาสาธุค่ะ
ไปวัดไหนไม่เคยนั่นเลยโยมไม่คือไม่มีประวัติ
เออสาธุค่ะ
บ่เป็นหยังบ่
ที่เสียโยม
อ่า
เป็นหยัง
นี่คือเนาะนั่นแหละเราเพื่อความสบายใจทั้งสอง
ขอให้ท่านมันเดินธุดงค์ตามสบาย
ใช่อ่า
ฝ่ายนะคะอ๋อค่ะ
ดูอยู่ประวัติของอาตมาก็ได้อาตมาบวชมาก็ประมาณเกือบยี่สิบพรรษาแล้วอ่า
อ่าใช่ใช่ แล้วเราดูแล้วนะคะเออ
เมื่อวานนี้ก็ให้โยมดูหนังสือที่แล้วเพื่อความ
ใช่ใช่ใช่
จ้าจ้า
สบายใจ
โปร่งใสเพื่อความสบายใจ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ค่ะ
ของโยมและของอาตมาด้วย
ค่ะ
อ่า
อ่าอันนี้คือตอนนี้เราก็สบายใจแล้วเนาะว่า
อืม
พระอาจารย์มายังไงไปยังไงแล้วทำไม
อืม อืม
ต้องแบบปิดบังตัวหน้าอะไรประมาณเนี้ยค่ะเราก็รู้แล้วเนาะ
อืม คืออาตมาก็ไม่ไม่ได้เป็นเอออะไรเรียกบวชตามของบวชถูกต้องอ่ะโยม
อ่าใช่ใช่
แล้วก็มีหนังสือที่ด้วยอ่า
<coughs> ใช่ใช่ค่ะ
เอาเมื่อคืนนอนอยู่นี่เนาะ
อ่า
เออเรานอนอยู่นี่
อืมเมื่อคืนเพิ่นปรากฏนอนอยู่ตรงนี้บ่
จ้า
เป็นอะไรเมื่อคืนนี่ฝันได้ตัวดีบ่
บ่ไฟฝันเลยโยม <laughs> เหนื่อยแย่แหละลงมาเหนื่อย
เป็นยังคือบ่สั่นข้าวอยู่ไม่ได้ไปบินบ้านหรอมั้ง
เหนื่อยเหนื่อยอะไร เพิ่นไปบิณฑบาตมาแล้วเพิ่นว่า
บินบาตหลวงตาแล้วจ้าบินบาตหลวงตาแล้ว
เพิ่นไปบิณฑบาตมาเชอ
มาแล้ว เมื่อกี้
เอามื้อเช้านี้ออกบินบ้านแล้วบ่
จ้า
อืม
ค่ะ
จ้าก็เนี่ย
เรามาอีหลี
ฮะจะเห็นออกบินบ้าน
เดินหลวงตานี่แหละ
ค่อยเห็นนะเห็นเรามาอยู่
จะเดินทางไปพันนาไปวัดอะไรคะหรือว่าไปเรื่อยๆบ่คะ
ไปเรื่อยจ้าไปเรื่อย
โอ
บ่เรามาผู้เดียว
้หนูสา
อืม
เรายังคือมาถึงเห็นเราเห็นเรามาอีหลี
หนูขออนุโมทนาสาธุนะคะเดินทาง
จ้า
แต่ค่อยหัก
ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ
ค่อยหักอันนี้
จ้า
เอาไปบินบ้าน
ก็ถ้าหนูเข้าใจผิดหรือว่า คิดไม่ดีก็ขออภัยนะคะ <laughs> ขอโทษนะคะเพราะว่าเมื่อวานเราไม่รู้จริงเนาะ
ครับผมเป็นหยังครับผมเป็นหยังอ่า อืม
เนาะเราก็เอ๊ะ
เพิ่งเห็นเมื่อเช้าแต่เมื่อวานบ่ฮู้อยู่นี่ซื่อ
มายังไงไปยังไงเนาะ
จ้า
<laughs> ประมาณนี้ค่ะ
ๆมาถึงนี่กี่โมงเจ้าคะเมื่อวาน
เมื่อวาน มาถึงประมาณ พอดีตอนตอน จริงๆแล้วมาจากนู่นที่ไอ้ตำบลนาเพียงไอ้บ้านเขาอ่างนะโยม
ที่ที่ไปดูที่หนูถ่ายคลิปน่ะเหรอเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ใช่ใช่ ก็สงบดีโยม
แล้วพระอาจารย์อยู่ตรงนั้นเหรอ
มาจัด
ทำอะไร
อ่าประมาณ
เพราะว่าคุณมือคน
หกเจ็ดวันนี่แหละมาเนี่ย
หกเจ็ดวันใช่ไหมคะ
จ้า
ไม่ไม่ได้ยินเลยเหรอคะ
หืม
หกเจ็ดวันนี้
หกเจ็ดวัน
ค่ะ
คือตอนนั้นเป็นเป็นที่ที่สงบก็เลยแวะๆคอยพัก
อ๋อค่ะแล้วก็เดินทางไปต่อ
อืม จ้า
ค่ะ
อืม
ก็คือพระอาจารย์นี่เป็น เอฟ ซี มาดามมุงโพนะคะท่านก็ติดตามมาดามนะคะแล้วก็เดินทาง
ใช่ ดูคลิปตลอดอ่ะที่ที่ไป
ค่ะขอบคุณมาก
อ่าที่ไปสร้างวัดไหนวัดใหม่ชัยมงคลนั่นน่ะ
ใช่ค่ะ
นั่นแหละแต่มาก็ดูตั้งแต่เริ่มแรกเลยตั้งแต่
ค่ะ
อ่าที่มาปรับปรุงใหม่เนี่ยก็คือ
อ๋อค่ะ
เนี่ยอ่า
ก็รอดูคลิปเนาะแล้วก็คลิปนี้หนูแก้ข่าวให้นะ
เออ อ่าส่วนมากอาตมาก็จะดูพวกคลิปที่ว่าตามวัดอะไรต่างๆอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
อืมนั่นแหละ
ค่ะ
เพราะอาตมาชอบชอบความสงบ
ใช่โอ้สาธุค่ะสาธุ
อืมก็ดูชอบความสงบไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆโยม
เนาะถ้าเราเข้าใจผิดท่านเราก็ขอโทษขออภัยท่านเนาะค่ะ
ขอโทษขออภัย
อืม
ค่ะขออภัย
ไม่งั้นเพราะว่าสมัย
ครับ
อโหสิกรรมให้
นี้มันน่ากลัวเนาะ
ครับผมเป็นหยังครับผมเป็นหยัง
อโหสิกรรมให้พวกหนูด้วย
จ้าจ้า
สมัยนี้มันน่ากลัว
คือ
ค่ะ
อันตรายเยอะ
อาตมา มาเพื่อไม่ได้หวังร้ายอะไรคือมาเพื่อปฏิบัติธรรมเพื่อหาความสงบ
ค่ะสาธุค่ะ
อืมอืม
เพื่อหาความสงบในในชีวิตของเรา
เพื่อหาความสงบ
ค่ะ
เออเราเราไม่ได้มาคือไม่ได้มาเบียดเบียนใครนะโยม
ค่ะสาธุค่ะ
สมมติจะไปที่มีป่าช้าไปอ่าที่ไม่เงียบอ่ะ
ค่ะ
อืมไปแสวงหาความสงบ
อืม อ่า
ก็
อืม
อนุโมทนาบุญด้วยสาธุสาธุค่ะแม่
จ้าจ้า
อนุโมทนาบุญด้วยเจ้าค่ะ
ค่ะ เนาะเราสาธุค่ะ
อืมอ่าจ้าจ้า จ้าจ้า
เนาะประมาณกี่โมงคะพระอาจารย์จะเดินทางมาเนี่ย
ก็ประมาณเดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวไอ้สบายสุดก็จะ เดินทางค่อยเดินทาง
เดินทางไปทางไหนกันมัน
ค่ะ
ก็จะไปพันนาอยู่จะต้องไปเดินทางไปเรื่อย
พันนา
นาไกลขนาด
พันนากับวัด
ก็เดินทางโดยเท้าไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
พันนาวัดกับหลวงปู่นาไปไปแถว
จ้าจ้า
อ๋อ
จ้า
วัดหลวงปู่นาพุ่นบ่
แต่แต่ที่ท่านบอกว่าพระอาจารย์บอกว่ามาจากกรุงเทพนี่นั่งรถมาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
นั่งรถมาก่อนแล้วก็มาลงนี่
ที่ดวงอ่าเราก็จะไปบ้านเขาอ่างก่อน
เออ ค่ะ
แล้วก็
โอ้ท่านก็ไปถูกนะคะบ้านโคกอ่างอ่ะ
อ่า
คือตรงนั้นหนูไปถ่ายคลิปนะหนูไม่ได้ตั้งใจถ่ายนะคะวันนั้นอ่ะ
<laughs> อ๋อ
คือหนูขับเราจะไปทำบุญที่นาว่า
จ้า
ขับมอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยอยู่ดีก็เหมือนแบบมีคนเรียกเราเข้าไปอ่ะ
อ๋อ
คล้ายๆแบบว่าจิตเราอ่ะบอกว่า
อืม
มาทางนี้มาทางนี้
อืม
คือจิตสัมพันธ์คือเขาอยากให้เราไปถ่ายและเขาอยากให้เรานำเสนอตรงนั้น
อืม
และก็อยากให้เราเข้าไปดูค่ะ
อืม
คือเขาหวังดีกับเรา
อืม
ความรู้สึกหนูนะคะวันนั้นนะคะหนูก็เลยเข้าไปโอ้เป็นป่าช้าเป็นวัดร้างหมดเลยหนูก็เลยเข้าไปถ่ายค่ะ
จ้า จ้า จ้า
คือไม่ได้มีอะไร
อืม
ก็หนูไป
โยมก็ดีอ่าโยมที่ก็ดีเหมือนกัน อืม
ก็หนู
ปฏิบัติดีอยู่อ่า
ก็คือหนูก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ค่อยกลัวตรงนั้นด้วยอะค่ะเพราะหนูไปจนชินเหมือนกัน
อ่า มันเป็นเป็นตัวไปใกล้
<laughs> แล้วก็ไปหลายๆที่อะค่ะที่ไปอะค่ะ
จ้าดูฝีมือ
ก็ห่าง ออกจากนี้ไปหนูก็จะไปบ้านพลบกนะคะ
อืม
วัดบ้านพลบกต่อเอ้ยไม่ใช่เนี่ยบุ้งคำบ้านบุ้งคำอะนะ
อ่า
บ้านบงคำ
บ้านบุ้งคำค่ะ
อืม
เพื่อฐานะมันเนาะเพื่อหน้ามันเด้อ
ค่ะ ไปวันนี้ไปคนเดียวน้องทรายบ่เห็นนะคะ
อืม
ก็เลยไปคนเดียวพอดีจะเอาอันที่เชื่อมมาไปให้เขาด้วยเห็นเห็นพระอาจารย์ที่นั่นเขาเชื่อมเหล็กเมื่อวานนี้ก็เลยเออเอาไปให้เขาก่อนของเพิ่นเพิ่นเก็บมาแต่แบบเขาทิ่มอะนะ
อันอันขอถามพระอาจารย์เนี่ยเจ้าค่ะบ้านบ้านพระอาจารย์อีหลีอยู่บ้านไสค่ะ
ลิเกจ้ะ
อ๋ออยู่ศรีเกษภาคอีสานเฮานี่เอง
ศรีสะเกษศรีสะเกษ
จ้ะ
ค่ะ
อ๋อ แล้วก็ไปบวชอยู่วัดกรุงเทพบ่จ้ะ
บวชที่โคราชอ่ะ
อ๋อ
อำเภอจักราชโคราช
อืม เออค่ะ
แล้วทีนี้ก็ไปจำวัดอยู่กรุงเทพบ่
อืม จากวัดที่โคราชประมาณช่วงหนึ่งประมาณ ที่เยอะเอ่อเขาจะเป็นเจ้าวาดแต่อาตมาไม่ไม่รับ
อ๋อ
เพราะอาตมาเดินทางส่วนมากจะเป็นสายเอ่อธุดงค์
อืม สายธุดงค์นะคะ
อ๋อธุดงค์เรื่อยๆบ่
จ้ะ จ้ะก็เลยไม่รับเอ่อตำแหน่งเจ้าวาด
ค่ะ
อ๋อ
อืม
พระพระอาจารย์นี่ก็คือบวชมานานเลยเนาะเพิ่งก็ได้
อัน อันขอถามพระอาจารย์พระอาจารย์บวชจากพรรษาเลยเจ้าค่ะ
สิบเก้ายี่สิบแล้วตั้งแต่ปีสี่เจ็ดเลยโยม
โอ้
สี่สิบก็เมื่อวานเห็นใบเพิ่นอยู่เมื่อวาน
บวชโดนอยู่ บ่
เออสิบเจ็ดสิบเก้าเลยเหรอคะที่หนูดูอะค่ะ
อ่าสี่เจ็ดเนี่ยบวชธรรมยุทธ์สองภาษาแล้วก็ไปมหานิกายปีสี่เก้า
อ๋อ อ๋อค่ะที่หนูดูใบท่านเมื่อวานนะคะ
จ้ะ
อ๋ออยู่ฝ่ายธรรมยุทธ์ไทยธรรมยุทธ์บ่
จ้ะ อ่าธรรมยุทธ์นี่สองภาษาแล้วก็ไปเป็น
มหานิกายวัดบ้าน
มหานิกายปีสี่เก้า
อ๋อค่ะ
อ่า
สาธุเนาะเราก็ให้ท่านพักผ่อนเนาะค่ะ
อาสา
ให้ ก็
ธุ
รบกวนท่านเท่านี้นะคะ
จ้ะจ้ะ อ่า
รบกวน
ขอบคุณมากๆแล้วค่ะ
เจริญพรโยม
<laughs> กราบ
เจริญพร
แต่ว่าเออมาสั่นเข้าน้ำเนาะ
ขออภัยที่ได้ล่วงเกินเนาะ
จ้าบ่เป็น
ว่าอัน
จะเป็นสันเข้านะ
หยังจ้า
เพิ่นบอกเพิ่นฉันแล้ว
สันอุตสาห์แล้วอ้าว
เพิ่นสั่นเจอไปเออ
สันแล้วจ้าสันแล้วมาจากบุญบากกับสันแล้ว
คือ พวกข้าน้อยก็อยากได้บุญน้ำ
ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
เออแม่นน่ะแม่นอยู่จ้ะ
โยมก็ดีโยม
ได้ยินเพิ่นบอกเป็นจังซี่เฮาก็อุ่นใจแล้วบัดนี้เนาะเพื่อเฮาฮู้ความจริงแล้วเฮาก็อุ่นใจเนาะจากปากเพิ่นเนาะค่ะ
จ้า จ้า
อุ่นใจแล้วบัดนี้โอเคนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ
จ้า
ขอตัวนะคะ
อ่า
พระอาจารย์เดินทางปลอดภัยนะคะ
อ่าเจริญพรเจริญพรอ่า สาธุสาธุ
สาธุค่ะ
ตอนนี้ต้นสมัครเห็ด
ตรงนี้เลยเหรอคะท่าน นอนเมื่อคืนนี่
ครับ
ฝนบ่ตกบ่คะ
ฮะ
ฝนบ่ตกบ่
เมื่อคืนนี้บ่บ่ตกอย่างมือ
บ่ตกเนาะค่ะ
จ้าจ้า
โอ้ค่ะ
จ้า
เพิ่นก็นอนอยู่ เพิ่นก็ เนี่ยนอนอยู่ข้างหลัง
จ้า
ศาลา ศาลาของ หลวงตานี่นะคะ
อ๋อเหรอ เห็ดกอนจู้เนี่ยปิ้นทะเลเหรอ
ปิ้นครูเนี่ยว่าได้ปกเจ้า
โอเคนะคะ
เอาที่อีกได้ปกเจ้าบอกไปเลย
เอ้ยเศร้าเฮาเอ้ย นี่อาหารหมาเมื่อวานนี่ได้กินอยู่บ่นี่ต้องเทให้เพิ่นมาให้ก่อน
ฮะ
<laughs> นี่อาหารน้องหมาเมื่อวานนี่
นั่นแหละปิ้น
ค่ะ
โอ้นาย
ทะเลน่ะ
มาดามโพธิเด้อได้ยินสั่งมาอะไรจาก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ฮะ
ใช่
ปืนอืมโนต้อย
พี่กายเพิ่นก็มาเพิ่นมาดุอยู่ดอก
มาดุ
อ่า
เออเพิ่นมาดุอยู่นะ
อยู่ค่ะ
สั่งอะไรจากปืนไป
มาเพิ่นไป
ค่ะ
วัดวัดเด้อที่
ง้างนะ
ที่ไปแซงคลิปที่วัดไอ้โคกม่วง
ค่ะ วัด โคกม่วงหรืออะไร
ไอ้ไม่เป็นโคกม่วง
มิ วัดอ่าสำนักสงฆ์ใหม่หรือเปล่าคะที่หนูไปหนูไปทำอยู่ตรงนั้นค่ะ
อืมสำนักสงฆ์ใหม่วัด ไอ้คนม่วงบอก
เพิ่นเป็นมาดาม เพิ่นนี่น่ะ
บอที่ตอนที่หนูทำอยู่ตรงนี้ใช่แม่นแม่นบ่คะตอนเนี้ย วัดเอ่อเป็นสำนักสำนักสงฆ์ค่ะ ที่บ้านอยู่บ้านโนนรุ่งเรือง
นี่แหละ เอาเหรอ
ค่ะ
ไม่แม่นไม่แม่นพ้นม่วงบอก
บ้าน พ้นม่วงหนูก็ไป ไปเบิดทุกม่วงแล้วหนู
แสดงว่าไม่ก็ซึ่งชื่อเสียงเพิ่นน่ะเนาะ คอยเฮิม
<laughs>
เออไปเนา
พันพี่กายเพิ่นก็มาไหน
อันน่ะเส้นคลิปล่ะ
มาค่ะ
พี่กายนี่ก็
ค่ะ
ที่ว่าอะไรงัวต่อจากปืนไป
มาเลย อันนั้น
ค่ะ
แล้วตาสมาจังเฮิมในคลิปฮะ
อัน มาดาม
ค่ะ
มาดามโพธิไป
ฮะ ตาสมาจังเฮิมในคลิปแม่ค่อยบ่เฮิมฮะโทรศัพท์ค่อย
ค่ะ ฮะไม่กดเข้าไปเดี๋ยวค่ะบอกค่ะ
โทรศัพท์อะไรเอามา
เอาตอนนี้อีกไอ้ติดตามอันมาดังโอ้ยเรือตัดเอาไม่ได้คุยไปในเรื่อง
ค่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ คลิปนี้มาดามโมโพขอจบเพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์
ก็ใช่ไหม
กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโมโพเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อค่ะ
โดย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 
ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้ สวัสดีค่ะ มาเด้อ
อ่านโไปเอาอะไรว่า
อ๋อ